ถ้าสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรไม่สละราชสมบัติอาจจะไม่เสียกรุงศรีอยุธยาจริงหรือ หากมองกันในภาพยนตร์หรือละครที่ผ่านๆมา เราก็จะเห็นค่ะว่าสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร พระราชานุชาของสมเด็จพระเจ้าเอกทัศมีความพร้อมมากกว่าสำหรับนิยามของคำว่าเป็นกษัตริย์ที่สมบูรณ์แบบที่คนทั้งหลายอยากจะให้เป็น แต่จะชี้วัดได้หรือไม่ว่าหากพระองค์ยังคงเป็นกษัตริย์อยู่ในช่วงที่อังวะบุกมาในสงครามคราวเสียกรุงครั้งที่สอง อยุธยาจะไม่เสียเมืองหรือเสียกรุงให้กับอังวะ หากประเด็นแรกเราวิเคราะห์กันในยุทธศาสตร์ แอดมินว่าคงเป็นไปได้ยากค่ะ ที่ราชวงศ์บ้านพลูหลวงจะเปลี่ยนการรับมือจากการใช้พระนครเป็นฐานรับศึกไปใช้หัวเมืองอื่นเป็นฐานรับศึกแทน เหตุนี้จึงมีความเป็นไปได้สูงว่าหากสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรยังเป็นกษัตริย์อยู่ในช่วงสงครามเสียกรุงครั้งที่สอง พระองค์ก็น่าจะป้องกันเมืองแบบเดียวกับสมเด็จพระเจ้าเอกทัศเพราะราชวงศ์บ้านพลูหลวงมีแนวความคิดเช่นนี้ ซึ่งท่านผู้ชมอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าแอดมินมีความเชื่อเช่นนี้ได้อย่างไร แอดมินก็ต้องขอตอบว่า เพราะว่าหากเรามองกันในบันทึกทางประวัติศาสตร์ เราจะเห็นว่าหลังจากยุคสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งราชวงศ์ปราสาททองที่มีความพยายามจะขยายหัวเมืองต่างๆให้ทันสมัยและเข้มแข็งต่อการรับศึกในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเมืองลพบุรี เมืองธนบุรี บางกอก หรือแม้แต่หัวเมืองทุกทิศ สมเด็จพระนารายณ์ก็จะให้ชาวฝรั่งเศสซึ่งมีความรู้ความสามารถในการสร้างป้อมปราการและกำแพงเมืองไปจัดสร้างตามหัวเมืองต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ในราชสำนักอยุธยาก็มีทั้งพวกหัวก้าวหน้าที่เห็นด้วยกับพวกอนุรักษ์นิยม ขุนนาง ทหารชั้นผู้ใหญ่ที่ไม่เห็นด้วย เพราะมองว่าอยุธยายังไม่มีความพร้อมมากพอในการกระจายอำนาจและการใช้ป้อมกำแพงในการรับศึก กลัวว่าสิ่งที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชโปรดให้สร้างจะกลายเป็นที่มั่นศัตรูในภายหลังได้ซึ่งคนที่ไม่ค่อยจะเห็นด้วยสักเท่าไหร่ก็มีทั้งเจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็ก พระเพทราชา และพระสหายระดับแม่ทัพอีกหลายคนที่ไม่ค่อยจะเห็นด้วยสักเท่าไหร่ แต่ที่สำคัญของประเด็นนี้ค่ะ คือพระเพทราชา หรือภายหลังคือสมเด็จพระเพทราชา ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์บ้านพลูหลวง ไม่ค่อยจะเห็นด้วยสักเท่าไหร่กับนโยบายพวกนี้มาตั้งแต่ต้น และได้รับการยืนยันว่าท่านคิดถูกเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อเจอผลเสียด้วยตัวเอง เมื่อตอนที่พระองค์ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ค่ะเพราะสิ่งที่สมเด็จพระเพทราชาต้องเผชิญก็คือความวุ่นวาย หลังจากการยึดอำนาจราชวงศ์ปราสาททองได้สำเร็จแล้วบรรดาหัวเมืองต่างๆที่เคยขึ้นกับอยุธยาหลายเมืองด้วยกันต่างพากันแข่งเมืองไม่ว่าจะเป็นเมืองนครศรีธรรมราช เมืองนครราชสีมา หรือที่ป้อมบางกอก ซึ่งแต่ละสถานที่ล้วนแล้วแต่เป็นหัวเมืองที่ใช้ในการรับศึกนอกพระนคร อันเป็นวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ไม่ต้องการจะใช้อยุธยาเป็นฐานรับศึกอีกแล้ว สอดคล้องกับที่พระองค์ได้สร้างพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์พระที่นั่งหลังหนึ่งในกรุงศรีอยุธยาที่ติดกับบริเวณริมกำแพงติดแม่น้ำอันแสดงให้เห็นว่าพระองค์ไม่ทรงมีความคิดที่จะใช้พระนครเป็นฐานรับศึกตัดกลับมาที่มุมของราชวงศ์บ้านพลูหลวงตัดสินใจยกเลิกนโยบายนี้เกือบทั้งหมดเลยค่ะเพราะต้องต่อสู้กับพวกกบฏที่ใช้ป้อมปราการกำแพงเมืองเหล่านั้นมาต่อต้านอยุธยาซะเองซึ่งกว่าสมเด็จพระเพทราชาจะปราบได้ก็กินเวลาไปเกือบทั้งรัชกาลเลยทีเดียวทำให้เรื่องนี้เป็นภาพจำของราชวงศ์บ้านพลูหลวงที่เห็นการสร้างแนวป้องกันนอกพระนครตามหัวเมืองแบบที่สมเด็จพระนารายณ์ทรงคิดไว้เป็นไปในทางแง่ลบทำให้ภายหลังราชวงศ์บ้านพลูหลวงไม่ค่อยจะสนับสนุนหัวเมืองต่างๆให้เข้มแข็งรวมทั้งปล่อยทิ้งเมืองหลวงปราการด่านหน้าอย่างเมืองบางกอกและเมืองลพบุรีให้ทรุดโทรมซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็ชี้ชัดได้เป็นอย่างดีค่ะว่าราชวงศ์บ้านพลูหลวงจะใช้พระนครเป็นฐานรับศึกแน่ๆซึ่งเป็นยุทธศาสตร์เดิมๆที่พม่าหรืออังวะเองเริ่มจะรู้ทันอ่านเกมออกตัดกลับมาค่ะเราจะวางประเด็นเรื่องยุทธศาสตร์ไว้เท่านี้ว่าแม้จะเปลี่ยนองค์พระมหากษัตริย์เป็นสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรในสงครามเสียกรุงครั้งที่สองแต่ยุทธศาสตร์ก็คงจะใช้แบบเดียวกับสมเด็จพระเจ้าเอกทัศค่ะคือสุดท้ายก็ใช้พระนครเป็นฐานรับศึกและเชื่อว่าน้ำมาพม่าจะหนีแต่สิ่งที่แตกต่างจากยุคสมเด็จพระเจ้าเอกทัศเป็นกษัตริย์ก็อีกหลายประเด็นดังต่อไปนี้ค่ะเช่นพระเจ้าอุทุมพรจะมีวังหน้าซึ่งก็คงเป็นพระเจ้าเอกทัศผู้เป็นพระเชษฐาและอยุธยาจะมีขุนนางเชื้อพระวงศ์หลายพระองค์ที่ช่วยกันทำการศึกในสงครามคราวเสียกรุงไม่ว่าจะเป็นขุนนางทางฝ่ายของพระเจ้าอุทุมพรที่ล้วนแล้วแต่มีความสามารถอาทิเช่นพระยาเพชรบุรีเจ้าพระยาอภัยราชาหมื่นทิพเสนาหรือแม้แต่กรมหมื่นเทพพิพิธซึ่งรายชื่อเหล่านี้อ้างอิงมาจากรายชื่อที่ระบุไว้ในพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรเจิมในช่วงที่เหล่าขุนนางได้รวบรวมกำลังไพร่พลโดยมีกรมหมื่นเทพพิพิธเป็นแกนนำในการจะยึดอำนาจคืนให้กับพระเจ้าอุทุมพรหลังจากที่สมเด็จพระเจ้าเอกทัศยึดอำนาจเงียบพระอนุชาของพระองค์เองซึ่งถ้าหากทั้งสองฝ่ายปรองดองกันและสมเด็จพระเจ้าเอกทัศยอมเป็นวังหน้าเราก็จะได้กำลังไพร่พลของกลุ่มทหารอีกหลายกรมกองเข้ามาช่วยกันรับศึกและอีกประเด็นหนึ่งเลยค่ะที่อยุธยาจะได้จากสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรก็คือสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยังหนุ่มร่างกายแข็งแรงไม่ได้มีบันทึกระบุถึงการประชวรด้วยพระโรคอันใดซึ่งมีความเป็นไปได้สูงว่าพระองค์จะออกรบด้วยพระองค์เองและอาจจะไปต้านทัพอังวะข้าศึกตามสถานที่ต่างๆซึ่งภาพเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีกว่าจะพึ่งพาบรรดาขุนนางแม่ทัพอย่างเดียวให้คุมกำลังไพร่พลตามลำพัง ซึ่งหากพระเจ้าแผ่นดินเสด็จมาคุมไพร่พลเองนั้นแม่ทัพนายกองก็เข้มแข็งไม่กล้าละเลยการศึกและอาจจะสามารถถ่วงเวลาพวกอังวะไม่ให้ระดมพลกวาดต้อนไพร่พลในเขตสยามได้สะดวกรวมถึงเส้นสายเสบียงด้วยค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้สำคัญมากเช่นในยุคสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระองค์ก็ทรงให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้เพราะจะทำให้ฝ่ายศัตรูรวมกำลังไพร่พลเสบียงได้น้อยลงและหาเสบียงได้ยากขึ้นซึ่งถ้าสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรสามารถทำให้สถานการณ์ของข้าศึกในการตั้งล้อมอยู่นานๆนั้นอยู่ได้โดยยากลำบากขึ้นก็จะเป็นสถานการณ์ซึ่งจะต่างจากตอนที่สมเด็จพระเจ้าเอกทัศเป็นกษัตริย์ส่วนถ้าหากท่านผู้ชมจะกลับมาตั้งคำถามว่าสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรจะสามารถรุกรบแตกหักกับอังวะตั้งแต่ยกทัพไปต้านทัพเหมือนในยุคสมเด็จพระนเรศวรได้หรือไม่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่พูดยากค่ะเพราะเราแทบจะไม่มีข้อมูลใดๆเกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรว่าพระองค์ทรงมีความสามารถในการออกศึกมากน้อยแค่ไหนนอกจากภาพลักษณ์ที่เราเห็นกันในละครหรือในภาพยนตร์ว่าพระองค์ทรงเอางานเอาการมากกว่าพี่ชายของพระองค์ซึ่งพระราชบิดาไว้วางพระทัยมากกว่าแต่หากจะพูดถึงความเป็นไปได้ว่าอยุธยาจะไม่แตกก็น่าจะพอมีเพราะเราต้องอย่าลืมว่าหากอยุธยาเนี่ยสามารถยื้อเวลาได้มากกว่านี้พม่าจะต้องยกทัพกลับไปเพราะโดนเรียกไปช่วยรบกับจีนแน่นอนค่ะว่าอังวะอาจจะถอดใจก่อนหน้านี้ไปเลยก็ได้หากทางอยุธยาสามารถที่จะตัดสายเสบียงของอังวะได้หรือถ่วงเวลาให้มากพอและถ้าจะให้ดีทางอยุธยาจะต้องคุมหัวเมืองน้อยใหญ่ได้บ้างที่ในยุคสมเด็จพระเจ้าเอกทัศคุมหัวเมืองไม่ได้แล้วในช่วงสงครามเสียกรุงซึ่งถ้าหากสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรสามารถคุมหัวเมืองต่างๆได้อาทิเช่นเมืองพิษณุโลกให้เข้ามาช่วยรบมากกว่านี้ก็อาจจะพอมีช่องโอกาสให้อังวะขัดสนเสบียงได้บ้างอังวะก็จะไม่สามารถตั้งอยู่ได้นานมากพอจนถูกเรียกกองทัพกลับกลับไปรบกับจีนหรือแม้แต่อังวะจะไม่สามารถล้อมอยุธยาได้ทุกทิศเพราะถูกหัวเมืองต่างๆที่ยังเหลืออยู่ก่อกวนซึ่งด้วยปัจจัยเหล่านี้ที่แอดมินเล่ามาทั้งหมดค่ะจะทำให้อยุธยาสามารถป้องกันกรุงได้สำเร็จจนอังวะเลิกทัพกลับแต่แอดมินก็เชื่อค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าอยุธยารอดไม่เสียกรุงอย่างไรซะพระเจ้ามังระก็ต้องยกมาอีกและในครั้งหน้าเนี่ยนะคะจะยกมาเป็นทัพกษัตริย์แล้วยกมาใหญ่กว่าเดิมแน่นอนซึ่งทางพระเจ้าอุทุมพรจะต้องแก้เกมในการรับมือให้เหมือนกับยุคกรุงธนบุรีหรือกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นให้ได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอกาสเสียกรุงครั้งที่สองก็จะมีเหมือนกันค่ะสุดท้ายแล้วเรื่องทั้งหมดที่เล่ามาก็เป็นเพียงเรื่องที่สมมุติฐานขึ้นโดยอาศัยหลักฐานทางประวัติศาสตร์และบทวิเคราะห์ซึ่งทุกท่านอาจจะมองต่างได้ในบางมุมบางประเด็นจากที่แอดมินเล่ามาซึ่งท่านผู้ชมมีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนั้นอย่าลืมคอมเมนต์เล่าให้แอดมินฟังบ้างนะคะคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมสวัสดีค่ะ